คุณมีอาการเหล่านี้หรือไม่ ปวดเมื่อยร่างกายโดยไม่ทราบสาเหตุ ปวดกล้ามเนื้อตามข้อต่างๆของร่างกาย ปวดหัวบ่อยๆ หรือตลอดเวลา เมื่อย ล้า ชา แขนขาไม่มีแรง
สมุนไพรสุขไลฟ์ใช้ดีจริงครับ กินไปแค่กระปุกเดียวก็เห็นผลอาการปวดหลังปวดไหล่ของผมดีขึ้นจริงๆ ประทับใจมากครับ
สมุนไพรสุขไลฟ์ตัวนี้ใช้ดีมากเลยค่ะ อาการปวดข้อของป้าดีขึ้นมากเลยทำงานสุดสบายดีขึ้นเลย ป้าชอบมากเลยค่ะ
สมุนไพรสุขไลฟ์ช่วยให้อาการเหน็บชาดีขึ้น ยายทานแล้วรู้สึกอาการดีขึ้น เยี่ยมมากจริงๆ ขอให้ทุกคนลองทานดูนะคะ เยี่ยมค่ะ
พูดถึงในเรื่องของอาการปวดนะคะโหบางคนนี่ปวดแล้วทรมานมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปวดตรงไหนก็ตามค่ะ ปวดทีกินยาแก้ปวดที ปวดทีก็แบบต้องพึ่งยา แล้วเกิดอะไรขึ้น บางคนเนี่ยเสี่ยงต่อการเป็นโรคตับ บางคนตับพังไตพังไปแล้วนะคะ เพราะว่าสะสมนะคะ การกินยามาบ่อยเหลือเกินนะคะ เกิดสเตียรอยด์สะสมในร่างกาย อย่างนี้ดีกว่านะคะ วันนี้เรามีตัวช่วยให้ค่ะ ที่กินแล้วปลอดภัยไม่มีสารเคมี ไม่มีสเตียรอยด์นะคะ ไม่ผสมยาคลายเส้นต่างๆ แต่ว่าตอนนี้รายละเอียดทั้งหมดนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์จะเป็นอะไรต้องคุยกับคนนี้เลยค่ะ คุณป้อง คุณป้อง
ใช่ค่ะ
วันนี้ทำผลิตภัณฑ์ออกมาตอบโจทย์สำหรับหลาย ๆ คนที่มีปัญหาเรื่องอาการปวดโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือต้องบอกว่าหลายคนรู้จักกับสุกายะอยู่แล้วที่เป็นแบบทา
อ่า ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยหลายคนเนี่ยนะคะก็ได้ใช้แล้วก็ติดใจมากเนาะ แต่วันนี้มาในรูปแบบของสุกายะแบบกิน
จริงใครดีมาก อืม
ให้เข้าใจง่ายๆเลย
ค่ะ
หรือว่าเราเรียกว่าสุขไลฟ์นะคะ G16 กะรัตนั่นเองนะคะ
อืม
คือต้องบอกอย่างนี้ เข้าใจหัวอกคนที่ปวดเรื้อรัง
ค่ะ ค่ะ
ปวดทรมาน ปวดนอนไม่ได้ บางคนปวด
อืม
3 ปี 5 ปี
โอ
ปวด้คอบ่าไหล่จะลุกจะนั่งลำบาก บางคนนอนได้ท่าเดียวนอนได้ข้างเดียวเพราะว่าเจ็บไหล่
อืม
แล้วทำยังไงคะปวดแบบนี้ก็ต้องไปกินยาแก้ปวดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ไปกินยาแก้ปวดทีถามว่าถ้าเราปวดทุกวัน เราสามารถกินยาแก้ปวดได้ทุกวันไหมคะ
ใช่โอ้บางคนกินทุกวันแล้วกินมานานเป็น5ปี10ปีเลยนะคุณป้อง
ไม่ได้ มันให้ผลแค่ระยะสั้นหายปวดชั่วคราว
อืม
แต่ระยะยาวตับไตไส้พุงพังหมดไม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ อืม
หรือบางคนเนี่ยไปกินพวกสเตียรอยด์พวกนี้ผลข้างเคียงเยอะมาก มีผลต่อกระดูกพรุน ตาเป็นต้อ คือมันมีผลหลายๆอย่างมากๆเลย
ค่ะ
วันนี้ต้องบอกว่า เรามีไม่ใช่ทางเลือกนะ แต่เป็นทางรอด เอาเป็นตัวแก้อาการโดยเป็นสมุนไพรไทยที่ปลอดภัยและเห็นผล
อืม ค่ะ
วันนี้นะคะมาในรูปแบบของการวิจัยของทั้งคนไทยและคนจีนวิจัยร่วมกันเป็น2ศาสตร์ไทยจีน 16 ชนิดสารสกัดสมุนไพร
ค่ะ โอ้เยอะมาก
รวมไปถึง 4 พลัง
ค่ะ
4 พลังมีอะไรบ้าง ปวดเมื่อยเรื้อรัง ปวดตามข้ออักเสบ นิ้วข้อเล็กข้อใหญ่นะคะ ข้ออักเสบ ข้อเข่าอักเสบนะคะ หรือมีปัญหาเรื่องของอาการเหน็บชา ชาปลายนิ้วมือนิ้วเท้า ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงกล้ามเนื้ออ่อนแรง และคนที่นอนไม่หลับนะคะ นอนแล้วตื่นมากลางดึกไม่สามารถกลับไปนอนได้อีก ตื่นมาอ่อนเปลี้ยเพลียแรงลุกไม่ขึ้นอ่อนเพลียทั้งวัน วันนี้มาพร้อมกับ 4 พลังด้วยสมุนไพรไทยจีนปลอดภัย สามารถทานได้ต่อเนื่องไม่ใส่สเตียรอยด์แล้วก็ไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้นด้วย ซึ่งวันนี้จัดโปรมาให้พิเศษเลยนะคะ ปกติ 1 กระปุก 1,290 บาท 4 กระปุกก็ 4-5,000 กว่าบาทแล้วนะคะแต่วันนี้นะคะให้ไปเลยสำหรับเป็นคอร์สลดปวดคลายเส้นแล้วกัน
ค่ะ
แต่ต้องกินให้ตามคอร์สที่เราจัดให้นี้นะคะ 4 กระปุกนี้ จริงๆแล้วกระปุกแรกก็รู้เรื่องแล้วรู้สึกเห็นผลการเปลี่ยนแปลงแต่วันนี้จัดคอร์สให้นะคะ
อืม ค่ะ
4 กระปุกจาก 4-5,000 ขอแบงค์พันใบเดียวมีตังทอน 999 บาทเท่านั้น 999 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีบริการเก็บเงินปลายทาง ตอนนี้ยังไม่ต้องโอนเงินนะคะ เดี๋ยวของไปถึงหน้าบ้านค่อยชำระเงินหน้าบ้าน กรุงเทพปริมณฑลนะคะ เตรียมรอรับเลยเพราะว่าสั่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นโทรตามหมายเลขที่ปรากฏอยู่ด้านล่างหน้าจอนี้เลยนะคะ
ที่บอกว่าสีพลังเนี่ยเขามีอะไรอยู่ในนี้คะในกระปุกนี้ที่บอกว่าช่วยได้เยอะเลย
พี่นภัสขาในสมัยก่อนเนี่ยเวลาที่คนปวดหรือมีอาการอะไรเขาจะต้มยาจีนต้มยาหม้อใช่ไหมคะ
อาใช่เลยใช่เลย
แต่วันนี้จะดีไหมถ้าเราเอายาหม้อที่มันต้มยากแสนยากโอ้โหเดี๋ยวนี้แพงนะจะซื้อทีไปซื้อเยาวราชสมุนไพร10
ค่ะ อา
กว่าชนิดที่เห็นข้างหน้าเนี่ยไม่ต้องจดไปทำสูตรไปต้มเองนะคะบางทีเสี่ยงเชื้อรา
อา ค่ะ เพราะว่าหมายถึงว่าซื้อไปต้มเองที่บ้านเหรอคะ
โอ้โหบางทีต้มหม้อนี้มีหม้อนี้ได้ผลหม้อนี้แก่ไปอ่อนไปคุณภาพมันไม่ได้วันนี้เอาจากต้มยาหม้อจีนเนี่ยมาแปรรูปในรูปแบบของแคปซูลให้กินง่าย
เออ ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
และปลอดภัยได้มาตรฐานทุกกระปุก
อืม
แล้ววันนี้นะคะ4พลังใครบ้างที่ต้องกินคนที่ปวดเรื้อรังมานานนะคะแล้วต้องอาศัยยาชุดอาศัยยาแก้ปวดอาศัยสเตียรอยด์พวกนี้มันมีผลข้างเคียงระยะยาววันนี้มาในรูปแบบของสมุนไพรไทยที่ไม่มีเคมีไม่มีสเตียรอยด์ไม่มียาคลายกล้ามเนื้อไม่มียากระตุ้นระบบทางเดินไหลเวียนเลือดที่มันทำให้เกิดความดันโลหิตสูงตัวนี้นะคะ4พลังพลังแรกค่ะคุณผู้ชมตัวนี้ใครก็ตามที่มีเรื่องของอาการปวดเมื่อยเรื้อรังมานานเช่นบริเวณคอบ่าไหล่หลังเอวเข่าสะโพกตัวนี้จะช่วยลดอาการหดเกร็งของกล้ามเนื้อช่วยลดอาการคลายกล้ามเนื้อได้ดีนะคะเพราะว่ามีตัวโตตงห้วยโซอบเชยงาดำค่ะและต่อไปนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของอาการเหน็บชาตะคริว
ค่ะ อืม ค่ะ อา ค่ะ อืม ค่ะ
มีเหมือนกันนะคะเกิดมาเนี่ยคือหลับใช่ไหมนอนอยู่กลางดึกอยู่ดีลุกขึ้นมาเนี่ยลุกจากเตียงนะขาเนี่ยล้มพับลงไปเลย
เป็นตะคริวบ่อย ค่ะ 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 โอ
อ้ยู่ดีขาไม่มีแรงค่ะมันเกิดอาการเหมือนกับเป็นตะคริวแล้วก็ไม่มีแรง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้โห ต้องนั่งนานเลยคอยตบกว่าใช้แบบมันมา
กลับมาปกติใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็บางคนเนี่ยนะคะนอนไม่ได้เลยเพราะมันเป็นตะคริวอันนี้เป็นความทรมานนะคะรวมไปถึงบางคนเนี่ยชาตรงบริเวณศีรษะ
อา ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับนอนท่าเดียวอะแล้วตื่นมามันมีอาการชาที่ศีรษะตัวนี้มันจะไปกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดทำให้เลือดไหลเวียนดีนะคะมันมีส่วนประกอบนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวลูกเดือยเง่ากระชายปลวกสนแล้วก็โสมนะคะตัวนี้จะไปแก้อาการพวกเส้นเลือดขอดเลือดคั่งและช่วยให้เลือดหมุนเวียนดีขึ้นช่วยบำรุงปลายประสาทแล้วก็บรรเทาอาการเหน็บชาด้วยนะคะ
อื้อฮือ
พลังที่ 3ค่ะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของอาการปวดข้อ
ค่ะยังไม่หมดนะ ค่ะ โอ้โฮอันนี้เป็นกันเยอะมากค่ะคุณป้อง
เกาต์รูมาตอยด์
ค่ะ
นี่ทรมานมากนะ
ใช่ปวดทีนี่คืออื้อฮือ
บางคนเนี่ยแล้วก็คนบางคนเนี่ยเข่าเสื่อมพออายุเยอะขึ้นทำกิจกรรมมากขึ้นเข่าเสื่อมบางคนเตรียมรอผ่าเข่าเลยนะคะ
ค่ะ อุ๊ย
ตัวนี้เนี่ยจะไปช่วยลดอาการปวดข้อขับลมในเส้นเอ็นคลายเส้นเอ็นนะคะช่วยป้องกันข้อเสื่อมนะคะจากอาชีพที่ทำอายุที่เพิ่มมากขึ้นบางคนเนี่ยยกของหนักด้วยนะคะตัวนี้จะเด่นในเรื่องของบรรเทาอาการข้อดีมากมันมีทั้งปักขี้กดขมาวผงเทียนข้าวเปลือกพริกไทยดำแล้วก็ผงเทียนขาว
ค่ะ
และสุดท้ายค่ะตัวนี้ใครก็ตามมีความเครียดปวดหัวบ้านหมุนไมเกรนนอนไม่พอตื่นมาแล้วรู้สึกไม่สดชื่นไม่กระปี้กระเป๋ายังอ่อนเพลียอยู่ตื่นมามันหงุดหงิดเหลือเกินมันรู้สึกว่า
ค่ะ เหมือนนอนไม่พอ
มันยังนอนไม่พอยัง
ค่ะ
งัวเงียอยู่หรือบางคนเนี่ยก็ตื่นมาเข้าห้องน้ำกลางดึกจะกลับมาหลับอีกทีมันไม่หลับแล้วนี่แหละค่ะตัวนี้จะไปช่วยลด
โอ้โฮ
tension ความเครียดมันมีทั้งพลูคาวคาโมไมล์ช้าพลูและนี่คือ4พลัง2ศาสตร์ไทยจีน16ชนิดนะคะสารสกัดรวมไปถึงมีทั้งหมด4พลังด้วยกันซึ่งหลายคนเนี่ยทานแล้วก็เห็นผลกระปุกเดียวกระปุกแรกรู้เรื่องแต่เราจัดคอร์สมาให้พิเศษวันนี้มีหลายคนทานอย่างพี่เจี๊ยบผู้ชงเนี่ยนะคะคนนี้อีกปีหนึ่งรับเบี้ยผู้สูงอายุแล้วนะ
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้แล้วเขามีปัญหาประมาณไหนอะคะหนักไหมคะ
เข่าเตรียมรอผ่าแล้วค่ะ
เตรียมรอผ่าโอ้โฮถึงขั้นนี้เลย
พี่เจี๊ยบผู้ชงนะคะอายุ59ปีนะคะมีปัญหาคือเข่าเสื่อมขึ้นบันไดทีนึงเนี่ยต้องปีนแล้วนะต้องใช้มือเนี่ยสาวแล้วนะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็เตรียมรอผ่าเข่าเลยเพราะว่าเป็นคนที่ดูแลสุขภาพมากแต่ก่อนออกกำลังกายเตะฟุตบอลต่างๆนะคะมันใช้ร่างกายมาเยอะมันก็เลยเกิดอาการเสื่อมตามมานะคะนี่แหละค่ะและดูตอนนี้สิคะเตะบอลและดูเข่านะคนอายุ60สามารถเตะได้สูงขนาดนี้เลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ แข็งแรง ค่ะ เนี่ยเป็นอะไรที่หลายๆคนอยากให้คุณพ่อหรือว่าคุณตาที่บ้านอะนะแล้วเขามีอาการแบบเนี้ยได้กลับมาใช้ชีวิตปกติแบบนี้
อีกหนึ่งท่านนะคะคุณป้าท่านนี้มีอาการปวดไหล่ค่ะเนี่ยคือไหล่เนี่ยนะมันเหมือนมันตึงนะคะมันยึดจะหยิบจับยกของอะไรต่างๆก็ไม่สามารถทำได้นะคะใส่เสื้อผ้าทีก็ต้องให้ลูกหลานช่วยกันใส่
ค่ะ อืม โอ้โฮลำบากมาก
จะยกของเห็นไหมยกที่สูงปุ๊บมันเสียวปลาบที่หัวไหล่เลยแล้วเวลานอนนอนได้ข้างเดียว
ค่ะ อืม
และอีกข้างหนึ่งมันนอนกดทับไม่ได้จะพลิกตะแคงข้างอีกข้างหนึ่งมันทำไม่ได้
ค่ะ โอ้โฮ
เนี่ย โอ้โหเนี่ยทุกทรมานมากเลยนะคะนี่แหละค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของตัวสุขไลฟ์นะคะแล้วก็ดีขึ้นนะเอาแหละวันนี้นะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ1กระปุกปกตินะคะตอนนี้ 1,290 บาทนะคะแต่วันนี้นะคะพิเศษนะคะ
ค่ะ
ซื้อ 2 แถม 2 ได้ถึง 4 กระปุกนะคะ มูลค่ารวมกว่าเกือบ 5,000 กว่าบาทแล้ว แต่วันนี้ให้คุณจ่ายราคาเดียวแบงค์พันมีตังทอน ขอใบเดียวเลย 999 บาทเท่านั้นนะคะ 999 บาทเท่านั้น และที่สำคัญวันนี้ยังไม่ต้องโอนเงินมานะคะ ให้คุณรับของก่อนแล้วค่อยจ่ายเงินหน้าบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จัดคอร์สมาให้แล้วกับคอร์สคลายปวดนะคะ เส้นจมเส้นยึดเส้นตึงปวดเรื้อรังนะคะ จัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โทรด่วนตามหมายเลขที่ปรากฏด้านล่างหน้าจอนี้เลยนะคะ